แสดงกับใครก็เป็นข่าว เหล่าดาราโดนจับคู่จนฉาว ว้าว นอกจากแฟนละครจะอินกับพระนางในเรื่องแล้ว จนยกให้เป็นคู่จิ้น ฟินกันไปเบาๆ แต่ดูเหมือนว่าข่าวคู่จิ้นเป็นต้องหลบไป เมื่อคู่พระเอกนางเอกในเรื่องกลับเป็นข่าวด้วยกันโดยไม่ได้ตั้งใจ จนกลายเป็นข่าวคราวบานปลาย ใหญ่โตเผลอๆอาจจะเดือดร้อนไปถึงคนที่มีเจ้าของแล้ว ต้องมานั่งแก้ข่าวกันจ้าละวัน ลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีใครบ้างที่เข้าข่ายประเด็นนี้ ขอเริ่มกันที่พระเอกซุปตาอย่างเจมส์จิรายุ ที่ตอนนี้กำลังเป็นหนุ่มฮอตติดลมบนไม่ว่าจะร่วมงานกับใคร ก็เป็นข่าวไปซะหมด โดยเฉพาะกับนางเอกสาวเบลล่ารานี เรียกว่าแฟนคลับ love love จนยกให้เป็นคู่จิ้น หลังจากที่ชื่นชอบและฟินกับผลงานของทั้งคู่ ในซีรีส์เรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ แต่ดูเหมือนว่าข่าวจิ้นกันไปจิ้นกันมานั้น ทั้งคู่เลยเจองานเข้า เมื่อมีข่าวว่าทั้งคู่ love love กันจนแฟนตัวจริงของสาวเบลล่า อย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกอาการหึงขึ้นมาจ้า ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าหนุ่มเจมส์ยังตกเป็นข่าวคราวกับสาวเต้ยจรินพร เมื่อมีข่าวว่าหวานใจของเต้ยอย่างนักแสดงหนุ่มอเล็กซ์แลนเดลหึงหวงเพราะว่าร่วมงานกับซุปตาชื่อดัง เนื่องจากมีฉากกุ๊กกิ๊กกันในหนังไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำ แถมยังสนิทกันนอกจอ จนแฟนคลับเริ่มจับเป็นคู่จิ้น งานนี้ก็เลยร้อนถึงหนุ่มอเล็กซ์ที่ต้องออกมาชี้แจง พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้หึง ส่วนกระแสจิ้นก็เป็นเรื่องปกติ อีกทั้งยังไว้ใจกันอีกด้วย นี่ก็ฮอตไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เรียกว่าเล่นละครเล่นหนังกับใครก็เป็นข่าวเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่จะมาคบกับสาวเบลล่ารานี หนุ่มเวียก็เริ่มปลูกต้นรัก เอ้ย เจอกับสาวเบลล่าในภาพยนตร์เรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรัก นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวคราวกับสาวกิฟต์ออลีน เมื่อครั้งที่เวียเล่นละครด้วยกัน แต่เจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีอะไรในกอไผ่เป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น เรียกว่าฮอตจริงไรจริงคะเพราะหนุ่มเวียพอเล่นละครกับใครก็เป็นข่าวกับสาวๆไปทั่ว อย่างละครเรื่องปิ่นอนงค์ที่เล่นกับนางเอกสาวมีนพิชยา ที่แฟนๆดูแล้วต้องจิกหมอนไปตามๆกัน งานนี้เลยตกเป็นข่าวว่า love กันนอกจออีกแล้ว โอ้โห นี่ก็เนื้อหอมสุดๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนเข้าวงการใหม่ๆกับละครเรื่องแรก เงารักลวงใจคู่กับสาวมิ้นท์ณัฐวรา ก็งานงอกแล้วค่ะ เพราะกลายเป็นข่าวรักนอกจอ แถมข่าวดังกล่าวดูจะเป็นจริงเมื่อทั้งคู่ออกตัวว่าคบหาดูใจกันอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานก็มีอันต้องเลิกรากันไป นอกจากนี้หนุ่มหมากยังตกเป็นข่าวจิ้นกับสาวคิมคิมเบอรี่ในละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว แม้ว่าในขณะนั้นฝ่ายนางเอกสาวจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอย่างหนุ่มเจษณัฐพงษ์แล้วก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าข่าวจิ้นจะยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะจู่ๆเมื่อทั้งคู่โคจรมาพบกันอีกครั้งในละครเรื่องต้นรักริมรั้ว ข่าวดังกล่าวก็กลับมาอีกรอบ แต่งานนี้ดูท่าจะเป็นจริงเพราะดันมีข่าวว่าสาวคิมเลิกกับหนุ่มเจษแล้ว กระทั่งปัจจุบันนี้ทั้งหนุ่มหมากและสาวคิมก็กำลังมีข่าวไปไหนมาไหนด้วยกันถี่ยิบด้วยจ้า แม้ว่าจะรักเดียวใจเดียว แต่หนุ่มหลุยส์สกอตก็มิวายเจอข่าวทำให้รักสั่นคลอนตลอด เพราะร่วมงานละครกับนางเอกสาวจ้าจิตาภาทีไร เป็นต้องมีข่าวด้วยกันตลอด ทั้งๆที่หนุ่มหลุยก็มีสาวตัวจริงอยู่ข้างกายอย่างสาวนุ่นรมิดาอยู่แล้วแถมยังแรงว่าสาวจ๊ะเป็นมือที่สามทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหลุยและน้องนุ่นต้องจบลง โอ้โหแรง แต่ทั้งหลุยและนุ่นก็ได้ออกมาชี้แจงว่าความรักของทั้งคู่ยังเหนียวแน่น ส่วนจ๊ะก็ได้ออกมาเปิดใจเช่นกันค่ะว่าไม่มีอะไรจริงๆ กลายเป็นหนุ่มฮอตติดชาร์ตอันดับต้นๆไปแล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มคราวงามอย่างบอยปกรณ์ไม่ว่าจะไปร่วมงานกับนางเอกคนไหนก็เป็นข่าวได้ตลอดเช่นกัน โดยเฉพาะกับน้องสาวสุดซี้อย่างมากกี้ราศีเรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆต่างลุ้นอยากให้เป็นแฟนกันเหลือเกิน แต่ด้วยเหตุผลที่สาวมากกี้ก็มีหวานใจตัวจริงอย่างต้องจุลวุฒิแล้วทำให้แฟนละครหมดสิทธิ์ลุ้นจ้า เรียกว่าเล่นละครกับใครก็อินไปหมดเลยค่ะ เพราะขนาดเล่นกับนางเอกสาวแต้วณฐพรกับผลงานเรื่องล่าสุด ตะวันฉายในม่านเมฆก็ทำเอางานเข้าเช่นกัน เพราะดันมีข่าวว่าหนุ่มบอยไปดูหนังกับสาวแต้วจนกลายเป็นเรื่องราว งานนี้สาวแต้วและหนุ่มบอยก็เลยออกโรงชี้แจงแถลงไขว่าไม่มีอะไรเกินพี่น้อง แถมสาวแต้วยังย้ำว่าแฟนหนุ่มต้นไม่มีหึงจ้า อ้าว รักแท้ต้องไม่แพ้ข่าวคราวนะจ๊ะ